เบิ่งพี่น้องมาย่างป่ามื้อนี้พ้อเห็ดแล้วนี่เห็นบ่ เป็นสัญญาณที่ดีแล้วเด้ สิได้เก็บเห็ดแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวยายพรพาย่างไปเบิ่งผักกูดก่อนเนาะค่ะเนาะ เบิ่งพี่น้อง น้องงัวเพิ่นมาแล้วเบิ่งดู ยายพรว่าสินั่งเก็บผักกูดพี่น้อง เพิ่นคือย่างเข้ามาหา Ja, ja, bitte nicht, bitte. Nein, nein, bitte. So. ไปพากันไปหากิน ยายพรมาเก็บผักกูดซื่อๆดอก <laughs> มาเก็บผักกูดกะระแวงอะล่ะพี่น้องเอ้ย น้องมาแย่งน้องงัวเพิ่นล่ะพี่น้อง มึงนี่ตูนอ้วนใหญ่ๆ ผักกูดหม่องเพิ่นอยู่ก็งามงามเด้พี่น้อง ไปยายพรรอให้น้องงัวเพิ่นไปแล้วยายพรสิพาไปเก็บผักกูดเนาะค่ะเนาะ วันนี้ยายพรมีหมู่เป็นน้องงัวพี่น้อง น้องงัวเพิ่นไปแล้วพี่น้อง <laughs> ยายพรก็ได้โอกาสเก็บผักกูดแล้วล่ะบาดนี้ มาแย่งน้องงัวเพิ่นพี่น้อง มีแต่ตัวใหญ่ๆอ้วนๆงัวก็ได้ ผักกูดก็งามนอน อันเพิ่นมีขี้งัวนี่แหละพี่น้อง อยากตอนไหนก็แวะมานี่พี่น้อง พอได้เก็บอยู่ อันการถ่ายทำก็สิลำบากเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าฝนเพิ่นก็ตกนำพี่น้อง ไปทางไหนอะน้องงัว <laughs> เพิ่นไปเอาละวะ แต่ว่าหากคิดย้านๆอยู่พี่น้อง ย้านน้องงัวอยู่ เบิ่งแน่ ไปเฮาอ้อมไปทางพุ้นพี่น้อง พี่น้อง เบิ่งป่าผักกูดกับยายพร <laughs> เห็นบ่ โอ้ย สูงส่ำคนล่ะพี่น้องเอ้ย นี่แม่นยายพรผู้เตี้ยบ่พี่น้อง โอ้ย แม่พี่น้องยังอวบๆอยู่เด้ อันหม่องใดงัวเพิ่นเฮ็ด อันเพิ่นเฮ็ดหยังเกาะ เพิ่นเฮ็ดมันล้มน่ะแหมพี่น้อง เฮาก็ได้กินนำน้องงัวนี่แหละ เบิ่ง ยายพรพาหม่นป่าขวกๆ พี่น้อง พุ้นน่ะสองยอดนี่งามงาม โอ้ เบิ่ง โอ้ย เขาเฮ็ดหัก เอ๊ะ น้องงัวเฮ็ดหักไปนำ โอเคเนาะค่ะเนาะ เฮ้ย พุ้นน่ะพี่น้อง ไปทางพุ้นดูพุ้นน่ะ ฮกคัก พี่น้องมีเซเว่น <laughs> อยากตอนไหนก็แวะมาล่ะว่าซั่นเด้ยายพรพี่น้องเอ้ย เบิ่ง โอ้ย ฝนตกพี่น้อง ฝนตกหลายมื้อเรียงกันแล้ว เบิ่ง เพิ่นคายโตแล้วนี่ แต่ว่าเพิ่นยังอ่อนๆอยู่เด้พี่น้องนะ เบิ่งเพิ่นคายโตออกแล้วนี่ ฝนตกให้เพิ่นคัก พี่น้องเบิ่งป่าผักกูดเพิ่นน่ะ งามคักงามแน่ ฮอยงัวเพิ่นมายำพี่น้อง เบิ่งฮอยงัวเพิ่นไปทางงัว ยายพรก็เข้าตามทางงัวนี่ล่ะพี่น้อง <laughs> โอ้ย สาว ก็มีพอได้เล็มอยู่ ก็มีอันละยอดสองยอดนั่นแหละพี่น้องเบิ่ง โอ้ย หนาม นั่นแหม เบิ่งยอดเพิ่นพี่น้อง โอ้ย นี่เห็นบ่นี่ ฮกกะฮกพี่น้อง เบิ่ง ถ้าเฮาพีหาก็พอได้อยู่เด้พี่น้อง เห็นไหม อ่อนๆอยู่เด้ ปุ่น อุ้ย ฮกคัก เบิ่งความงามของเพิ่นนะคะเนาะ ดินเพิ่นอุดมสมบูรณ์พี่น้องเอ้ย ป่าผักกูด ป่าผักกูดยายพร <laughs> เฮาเข้าไปเบิ่งมุมนี้ดูพี่น้อง สิมีให้เฮาเก็บบ่ มาคือฮกเป็นตาแท้น้อ มาคือฮกเป็นตาผักกูดงามแท้พี่น้อง <laughs> โอ้ มีอยู่ มีอยู่ แล้วยายพรพาหมุนพี่น้อง มีอยู่ มีอยู่ มีพอได้เล็มอยู่ โอ้ย เบิ่งนั่นแม่ สองยอดคืองามแท้พี่น้อง อ้าว เฮ็ดผักกูดหักแล้ว นี่พี่น้อง เบิ่ง อ่อนๆ อยู่นะคะ นี่ สองยอดนี่งามๆ เลยนี่พี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้ย หอมคักพี่น้อง ว้าย พุ้น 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 ยายพรพาหมุนพี่น้อง หมุนเก็บผักกูด ตามทางงัวนี่ละ ขอบคุณน้องวัวนะคะ ขอบคุณน้องงัวที่เฮ็ดทางให้ยายพรได้มาย่างหาเก็บผักกูดนะคะเนาะ ยอดนี่แหม เอ้า ก็มีพอได้เก็บคือเก่า เบิ่งอันละยอดสองยอดอยู่ พุ้น โอ้ย พี่น้องเบิ่ง พี่น้อง โอ้ย ต้นหนามๆ พี่น้องเบิ่ง โอ้ย ยอดก็ยังอวบอัวคือเก่าอยู่ โอ้ย เบิ่ง เบิ่งพี่น้องเบิ่งนี่ เห็นบ่ เอามาทางนี้พี่น้อง มาทางนี้ เห็นนำยายพรบ่ โอ้ย อวบๆ อยู่นี่ ฝนตกพี่น้อง เอ้า เบิ่ง เพิ่นกรอบคัก เอ้า พุ้นน่ะพี่น้อง หลายอยู่เด้ เอามาเก็บซอยกันพี่น้อง พุ้นน่ะพี่น้อง มีแต่ยอดใหญ่ๆ ไป ยายพรพามาเก็บมุมนี่พี่น้อง มึงดูหน่อย ว้าว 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 มีพอได้ลุ้นได้เก็บอยู่ สิล่ะพี่น้อง มีเซเว่นประจำ ป๊าด ต้นตำแยบาดที่นี่ ดาดเก็บแท้เด้นี่พี่น้อง เออ นั่น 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 ฮู้ว่าเพิ่นดาดอยู่เด้พี่น้อง หากเอามือไปจับเพิ่น ข่อยก็คิดว่าข่อยอันใหญ่กว่าเพิ่นเด้พี่น้อง <laughs> คิดว่าสิสู้เพิ่นได้เท่าไป เออ โอ้ย มางามคักแท้นี่ เบิ่ง โอ้ย เบิ่งเนี่ย หักดังเปาะๆ เลยแหละ โอ้ เพิ่นซัดเบิดแล้วตัวนี้ ว้าย ยอดนี่ เบิ่งกอนี่พี่น้อง มางามคักแท้ เบิ่ง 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 เพิ่นกำลังขึ้น เบิ่งดูพี่น้อง เพิ่นกำลังแตกขึ้นเด้ เบิ่ง เอามือบังกล้องมาละพี่น้อง ป๊าด พองหนามบาดทีนี่ โอ้ย เบิ่งยอดหนามพี่น้อง มางามคักแท้ เบิ่งยอดเพิ่นไว้พี่น้อง เบิ่ง ป๊าด ยอดนี่ก็งามคักบาดทีนี่ กอนี่ บ่แม่นยอดนี่ กอนี่พี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้ย เบิ่ง พี่น้องเห็นบ่พุ้นน่ะ เบิ่งดู ยายพรเฮ็ดได้ก็หมุนเอาล่ะพี่น้อง เบิ่งยอดนี่คืองามคักแท้ เบิ่ง เบิ่งแน่ อัวๆ เลย โอ้ย ยอดงามๆ เลยพี่น้อง ป๊าด อันนี้คืองามคักแท้ละเนี่ย ว้าว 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 พี่น้องเบิ่ง หันแยกมาทางนี้พี่น้องเบิ่ง งามคักบ่ เอ้า บ่เห็นแล้วล่ะ มือยายพรบังพี่น้อง เบิ่งนี่ ป๊าด อันนี้ก็สวยงามนะพี่น้องเด้อ มีอันละยอดสองยอดนั่นล่ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นงามอยู่เด้ ว้าว พุ่นน่ะพี่น้องมาดู เอ้า เห็นไหม เห็นบ่พี่น้อง พุ่น เบิ่งแหน่ โอ้ย โอเคก่อนเนาะค่ะเนาะ ป่าผักกูดพี่น้องเอ้ย ท่วมหัวยายพรบ่ได้พี่น้อง ให้ยายพรย่างเข้าเบิ่งดู ความงามของเพิ่นนะพี่น้องเบิ่งแหน่ ป่าเพิ่นอุดมสมบูรณ์ โอเคเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ยายพรก็ได้ลวกบักใหญ่แล้วพี่น้อง ผักกูด อันยายพรก็พาพี่น้องเฮามาเบิ่ง นี่ก็คือรอบสุดท้ายแล้วเด้อค่ะเด้อ ป่าผักกูด อันถ้าแม่นเฮามาเก็บอีกก็ได้อยู่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่ายายพรก็สิบ่มีเวลาพาพี่น้องเฮามาเก็บอีกพี่น้อง แบ่งพี่น้องก็ได้หลายเติบอยู่เด้ โอ้ย โพดพ่อต้นผักกูดไกงามคักงามแน่พี่น้องเอ้ย โอเคก่อนเนาะค่ะเนาะ ยายพรก็ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณทุกๆ ท่านนะคะ
อันนี้ก็คือเห็ดสวรรค์สามรสเนาะพี่น้อง อันหมู่ยายพรเพิ่นสิมาเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้อง ยายพรก็เลยเฮ็ดเห็ดสามรส เห็ดสวรรค์ไว้ฝากเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ยายพรก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณ FC ทุกๆ ท่านเด้อค่ะ ที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้ยายพร ยายพรก็ขออวยพรให้ FC ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ร่ำๆ รวยๆ ทุกคนนะคะ